กำนันนกปิดปากเงียบขณะตำรวจคุมตัวเค้นสอบเพิ่มที่กองบังคับการกองปราบปราม
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามคุมตัวนายประวีณหรือกำนันนกอายุ 35 ปีผู้ต้องหากระทำความผิดฐานเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าผู้อื่นจากสภ.เมืองนครปฐมมาถึงกองบังคับการปราบปรามเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งโอนคดีมาให้กองบังคับการปราบปรามเป็นผู้ดูแลคดีขณะที่สื่อมวลชนพยายามสอบถามถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่ากำนันนกมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเป็นผู้สั่งให้นายหน่องมือปืนไปยิงพันตำรวจตรีศิวกรหรือไม่นั้นเบื้องต้นกำนันนกปิดปากเงียบไม่ตอบคำถามใดๆแก่สื่อมวลชนรวมทั้งทนายความและญาติที่เดินทางมาพร้อมกันก็ไม่ให้ข้อมูลหรือพูดจาใดๆก่อนเดินขึ้นไปยังห้องสอบสวนทันที
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต